เขาชนะ
สัมภาษณ์ผู้ชนะหน่อยกี่เข็มเมื่อวานกี่เข็มอย่าเพิ่งไปนะ
เมื่อวาน เมื่อวาน6 เข็มครับ
6 เข็มได้ฉีดไหม
ได้10,000ครับ
ได้10,000
ครับผม
โอ้น่าจะต่อยวันนี้นะจะได้เยอะเหมือนคนนี้
กับไก่ครับเฮียตีอาชีพไก่ครับ
ได้ไก่ด้วย
ครับ
ครับผม
นี่แหละดีตรงไก่นี่แหละ เผลอเงินไม่เอาเอาไก่ใช่ไหมฮะ
เอาไก่อย่างเดียวเลย
จะเอาไก่อย่างเดียวเลย
ครับ
ทำไมต้องอยากได้ไก่เฮียตีไก่เก่งครับ
ไก่
ไก่เก่งครับ
เก่งครับ
โอ้โหสมคำล่ำลือนะฮะ
ครับผม
มีนักมวยนี่มีไปหาเฮียตีทุกคนเลย
ใช่ครับ
อยากได้ไก่ไป
อ่ะ
ไอ้ KFC ขายไม่ได้เลย
อะไรนะฮะ
KFC ขายไม่ได้ เพราะว่าไปไก่เฮียตีหมดเลย
เออเฮียตีก็ต้องเอามีไก่ไว้อัดฉีดนักมวยเยอะเลยอ่ะทีนี้
ไม่ใช่เด็กมันขอเราก็อะไรก็ได้เราไม่ได้ซีเรียสหรอก
อ่า
เด็กเขาขอเราอะไรก็ได้เราไม่ได้ด้วยหรอก
อ๋อ แล้วเฮียตีได้เล่นไหมประมาณ
เมื่อวานผมมาต่อตอนชนะแล้วเพราะผมเป็นคนดูมวยแล้วเล่น
อ๋อตอนชนะอ๋อ
ตอนดูได้เปรียบแล้วไง
อ๋อ
ก็อย่างเมื่อกี้นี่ผมก็ต่อตอนได้เปรียบตอนหมด
อ่า ยกห้า
ตอน กลางยกห้าสิ่งแวดล้อมมาแล้วผมก็เอาแล้ว ก็สิ่งแวดล้อมมา
อ่ะ สัมภาษณ์คนได้อัดฉีด500,000หน่อยเป็นไงโอ้โหมัน
ครับ ดีใจมากครับดีใจ
เหมือนถูกหวยเลยอ่ะ
ครับผม
อ่ะ
ครับ
นี่แต่งเมียได้เลยเนี่ย หรือว่าแต่งแล้ว
แต่งแล้วครับ
เอาแต่งแล้วแต่งแล้วเออเป็น
ก็
เรารู้ไหมลูกเกมเราไปลองเขาตลอดเลย
รู้ครับเพราะว่าโดน ได้ยินว่าเป็นรอง10-1ครับตอนครับตอน
11-1 แล้วช่วงพักยกเนี่ย
เข้ามุมมาก็บอก
พี่เลี้ยงเราสอนอะไรเราบ้าง
เดินต่อยแล้วก็เตะ
ต่อยเตะ
ครับ
อืม
ดันแทงครับ
อืมอืม
สาววงในครับ
แล้วมามั่นใจยกไหนว่าเราชนะแน่ๆมั่นใจช่วงไหน
ก็ชิงดำยกสี่ครับ
ชิงดำยกสี่
ยกสี่เป็นรองครับต้นยกก็
เออ เออ
พอหมดยกสี่ก็ยกห้าก็มาชิงดำครับออกมาชิงดำแล้วก็หักเขาล้ม
เออเออเออ อ๋อได้ลูกล้ม
ยกห้าก็ครับแล้วก็มั่นใจแล้วครับมั่นใจเลยครับมั่นใจ
เออได้ลูกล้มแล้วถอยเลยพอเลยมั่นใจเลย
ครับครับ มั่นใจครับครับ
เออแล้วอะไรมันมาหมดแล้วบรรยากาศ
ครับครับ
แล้วเรารู้ไหมแล้วเราได้อัดฉีด500,000เรารู้ตอนไหน
ก็ประมาณยกสองครับ
อ๋อเขาประกาศตั้งแต่ยกสองแล้วอัดฉีด
ครับ ตอนแตกยกแรกปุ๊บยกสองเขาก็อัดฉีดเลยครับ
อ๋อเป็นไงตอนนั้นความรู้สึก
ก็ ดีใจครับก็ เอาให้ได้นะ
เออ
ครูบอกผมว่าเอาให้ได้นะตั้ง500,000 นะคิดถึงหน้าลูกหน้าเมียไว้ครับ
เออ เออลูกคิดถึงหน้าลูกหน้าเมียไว้ใช่ไหมโอ้ลูกกี่คนแล้วครับ
ครับ สองคนครับ
อ๋อลูกสองคนแล้วนะครับก็เลยมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยทีนี้
ครับ ครับ
นะครับอัดฉีด500,000โอ้โห
ครับ
ก็คงไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเนาะเคยได้เยอะสุดเท่าไหร่ที่ผ่านมา
ไม่เคยครับ ประมาณ50,000ครับ
50,000ก็เยอะแล้วโอ้ไฟนี้เติมเลขศูนย์ไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหมันสุดๆเลยนะความรู้สึกนะ
ครับ โอ้
บอกไม่ถูกเลยเห็นร้องไห้ด้วย
ครับบอก ร้องไห้ครับดีใจจนร้องไห้ครับ
ดีใจมาก นะครับ
มันตื้นตันครับมันตื้นตันดีใจมากครับ
คือไม่เคยตื้นตันเลย คือมันก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่าเหมือนเราเนี่ย แฟนมวยบอกเลิกไปแล้ว
ครับ
อันนั้นคือหายไปไหนมา
มันโควิดครับก็ครับก็เลยหยุดไปครับ
โควิดด้วย หยุดไปนานไหม
หยุดไปเป็นปีครับ
เป็นปี
ปีแล้วก็กลับมาแพ้ แพ้ก็หลายคนก็บอกว่า
เออ
ผมท้อเลยครับบอกว่าโอ้สู้ไม่ได้ไฟต์นี้ก็บอกว่า ผมสู้ไม่ได้ยังไงก็คิดว่า เขาบอกว่าเกินนะครับยังไงก็โดนน็อกไฟต์นี้
เออมีแต่คนบอกว่าเรายังไงก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ
ครับ สู้ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเราก็เป็นรองเขา
มวย มันคนละชั้นครับบอกครับ
เออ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 
ผมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
มันก็เลยทำให้เรามีแรง
ครับ ครับ
นึกขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมก็ลบคำสบประมาทได้
ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็กำลังใจมาแล้ว
ก็
เวทไหนที่เวทเก่งของเราเลย
ตั้งใจ ครับผมก็ได้ต่อยมวยรอบด้วยครับก็ตั้งใจครับต้อง
อ๋อนี่มวยรอบด้วยใช่ไหมอ๋อไฟต์ต่อไปเจอใครนะ
ครับ ก็ต้อง
ดอกไม้ป่า
เอาให้ป่า
อ๋อดอกไม้ป่า
ก็ตั้งใจต้อง ทำให้ดีกว่าไฟต์นี้ครับไฟต์นี้ก็ยังไม่ไฟต์นี้ก็ยังไม่ดีครับแต่ก็
ไฟต์นี้ ทำให้ดีกว่าไฟต์นี้นี่ ต้องปรับเรื่องอะไรบ้าง
ต้องพลาดก็ยังพลาดก็เรื่องนี่นะครับศอก
ใจร้อน
ครับใจร้อนเดินเดินเข้าไปโดนศอกเขาครับโดนเขาดักครับ
อืม ยัง เข้าหลวมมาดิเข้าหลวมดิใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออเข้าหลวมแตกทุกไฟต์เลยมั้งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเออ
ไปก็
กี่เข็มครับกี่เข็ม
สี่เกมครับก็
อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
เหมือนกันกับมัจจุราชครับ
เอานะก็คุ้มนะอาชีพ500,000เนาะ
สูสีครับ ครับ
เอออ่ะฝากติดตามฝาก
ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยครับเฉียบขาดครับ ไปต่อไปก็จะตั้งใจกว่านี้ครับ
ซ้อมที่ไหนเนี่ย
ซ้อมที่อุตรดิตถ์ครับ
ค่ายอะไรเนี่ย
ค่ายเพชรนาคาครับ
อ๋อพี่นาคา
เสี่ยโล้นเพชรนาคาอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับ
อ๋อมวยจากกูก็ไปอยู่นั่นหมดเลย
ครับ
อ๋อ
เสี่ยโล้นเป็นคนสนับสนุนครับ
อ่าก็คงอัดฉีดเยอะทุกไฟต์แหละ
ครับครับ
ไฟต์ต่อไปก็เอาสักล้านหนึ่งนะ
ถ้าได้จะดีมากครับ
<laughs> ได้ก็ดีโอเคขอบคุณมากครับน้องชายผมครับครับ